การทำแผลกดทับระดับที่หนึ่งสำหรับผู้ดูแลมือใหม่ที่บ้านค่ะ ค่ะ การดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ที่มีแผลกดทับค่ะ เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะ ถ้าหากผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีค่ะ ก็จะทำให้แผลกดทับของผู้ป่วยติดเตียงหายเร็วยิ่งขึ้นค่ะ ลดโอกาสของการเกิดแผลใหม่ๆขึ้นมานะคะ เพื่อช่วยลดความทรมานให้กับผู้ป่วยด้วยค่ะ แต่ถ้าหากผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ได้รับการปล่อยทิ้งไว้ แค่บางท่านนะคะ คิดว่าเป็นแผลธรรมดา ก็อาจจะทำให้เกิดเป็นแผลกดทับถึงขั้นรุนแรงมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับแผลกดทับระดับที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแค่รอยแดงๆช้ำๆบริเวณผิวหนังนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นภาพโมเดลนะคะ ที่พี่น้องนำมาให้ญาติได้เรียนรู้ร่วมกันค่ะสำหรับแผลกดทับระยะนี้นะคะ แผลจะไม่เปิดออกค่ะ จะมีลักษณะอุ่นนุ่มหรือแข็งนะคะ ผู้ป่วยค่ะ อาจจะรู้สึกเจ็บและระคายเคืองผิวหนังค่ะสำหรับผู้ที่มีสีเข้มค่ะ อาจจะมีสีเขียวอมม่วงม่วงได้นะคะ เมื่อกดลงไปบนแผล แผลจะไม่กลายเป็นสีขาวค่ะ ค่ะ แผลกดทับระยะนี้นะคะ ก็สามารถที่จะหายได้ค่ะ หากได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดนะคะ กรณีที่ผู้ดูแลค่ะ ขาดการดูแลผู้ป่วยนะคะ ไม่พลิกตะแคงตัวให้กับผู้ป่วย ไม่เปลี่ยนท่านอนให้นะคะ อีกทั้งไม่ดูแลผิวหนังตามปุ่มกระดูกต่างๆค่ะ ก็จะเห็นว่าผิวหนังของผู้ป่วยที่เป็นแดงๆนั้นนะคะ จะค่อยๆเป็นแผลกดทับที่รุนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ จากระดับที่หนึ่งนะคะ ก็อาจจะกลายเป็นระดับที่สองค่ะ และระดับที่สาม ระดับที่สี่ต่อไปนะคะสำหรับการดูแลรักษาแผลกดทับระดับที่หนึ่งนะคะ พี่น้องจะมาแนะนำค่ะหนึ่งนะคะที่สำคัญเลยต้องลดแรงกดทับค่ะ ควรปรับเปลี่ยนหรือขยับร่างกายของผู้ป่วยบ่อยๆนะคะ ถ้าผู้ป่วยนั่งรถเข็นค่ะ ก็ควรขยับร่างกายของผู้ป่วยทุก สิบห้า นาทีค่ะ หรือเปลี่ยนท่านั่งของผู้ป่วยทุกชั่วโมงค่ะ ส่วนผู้ที่นอนบนเตียงนะคะ ต้องเปลี่ยนท่านอนทุกสองชั่วโมงค่ะ และที่สำคัญควรใช้ที่นอนลมนะคะ สองค่ะ หากผิวหนังที่เกิดรอยแผลกดทับไม่เปิดออกนะคะ หรือเป็นแผลเปิดค่ะ ให้ล้างด้วยน้ำเกลือนะคะ หรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดอ่อนๆได้ค่ะสำหรับผู้ที่มีแผลเปิดนะคะ ก็ควรจะต้องล้างด้วยน้ำเกลือน้ำมันสลายค่ะ และใส่ยาบางๆไว้นะคะ และปิดแผลไว้ค่ะ เพื่อลดการเสียดสีของผิวหนังค่ะ สามค่ะ ก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่แนะนำนะคะ อย่างเช่น สาม เอ็ม คาวิลอนนะคะ เหมาะสำหรับการทำความสะอาดค่ะ ใช้ง่ายๆค่ะ เป็นแบบสเปรย์พ่นนะคะ และส่วนไหนที่เป็นแค่ผืนผ้าอ้อมแดงๆนะคะ เพื่อป้องกันการเกิดแผลนะคะ แนะนำให้ใช้คาวิลอนดูราเอโบเบรีเออร์ครีมได้นะคะ จะช่วยให้ไม่เกิดแผลได้ค่ะ ค่ะสำหรับแผลกดทับระดับที่หนึ่งนะคะ ถ้าผู้ดูแลดูแลดีๆนะคะ แผลก็จะหายได้นะคะ ที่สำคัญต้องอย่าลืมหมั่นพลิกตะแคงตัวให้กับผู้ป่วยนะคะ และต้องรักษาความสะอาดความอับชื้นด้วยค่ะ ค่ะพี่น้องก็ฝากคลิปดีๆนี้แบ่งปันให้กับผู้ดูแลท่านอื่นด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ